ไฟไหม้เรือนำเที่ยวล่องเจ้าพระยา วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ห้านาฬิกาสามสิบนาที เจ้าที่ตำรวจสน.ปากคลองสานรับแจ้งเหตุไฟไหม้เรือนำเที่ยว บริเวณท่าเรือ โรงแรมอนันตาริเวอร์ไซด์ถนนเจริญนคร แขวงสำเร เขตธนบุรี กรุงเทพ จึงได้เดินทางไปตรวจสอบ พร้อมประสานรถดับเพลิงและเรือดับเพลิง จากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่เกิดเหตุอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นท่าเทียบเรือหลังโรงแรมอนันตาริเวอร์ไซด์พบเป็นเรือเอี้ยมจุ๊นสองลำ ลักษณะเป็นเรือนำเที่ยว ไฟกำลังไหม้อย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำสกัดไม่ให้ไฟลุกลาม และใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมไฟไว้ได้ และเจ้าหน้าที่ได้เฝ้าระวังไม่ให้ไฟลุกขึ้นมาอีก เนื่องจากบริเวณท้ายเรือมีน้ำมันเชื้อเพลิง และได้ทำการสูบน้ำในเรือออก เพื่อป้องกันเรือจม ตรวจสอบเบื้องต้น เรือถูกไฟไหม้เสียหายสองลำ โดยมีหนึ่งลำจมลงแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุ การเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างประสานงาน เจ้าหน้าที่โรงแรมและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรม เพื่อสอบปากคำและหาสาเหตุ ไฟไหม้ที่แท้จริงต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ